ผมมาที่ศิลามารีนนะ จำได้ไหมผมเคยทำ รีวิวเกี่ยวกับศิลามารีนอยู่ศิลามารีนเขาทำอะไรบ้างรับฝากเรือซ่อมเครื่องเรือบำรุงรักษาเรือทำทะเบียนเรือต่อภาษีประจำปีเรือทุกประเภทนะ มีสปีดโบ๊ทเช้าเย็นได้ไหม รู้ไหมข้างในเห็นไหม มีเรือจอดอยู่เต็มไปเลย เราว่าจะซื้อสักคันสักลำตรงนี้ตรงข้ามกับ ครัวมุกประมง จำได้ไหมครัวมุกประมงที่เราเคยมา นู่น พระอาทิตย์กำลังสวยเลย นี่ครัวมุกประมงสวัสดียามเย็นครับผมใครพาพี่วุฒิมาเลี้ยง <laughs> ที่ศิลามารีน แต่ร้านกาแฟกำลังจะเปิดกำลังจะ ทำ เป็นประมาณว่า ตอนนี้มันคือตรงนี้มันเป็นเหมือนกับทางผ่านที่จะไปตรงอ่างศิลาตรงนู้นอ่ะ ข้อ ข้อด้อยของเราก็คือมันไม่มีกิจกรรมนะต้องตั้งหน้าตั้งตามากินที่นี่โดยเฉพาะถึงจะมาที่ร้านกาแฟเราได้แต่ว่าข้อดีก็คือที่นี่มันมีที่จอดรถเพียบเลยเห็นไหมแล้วก็มีเรือ คือรับฝากเรืออยากซื้อเรือเขามีบริการล่องเรือออกเรือไปนั่นไปนี่ด้วยนะ นี่อย่างเช่นเรือลำนี้นะ ก็พี่เขาเขาจะมีทริปออกไปตกปลาด้วยนะแกชวนไปด้วยเออน่าสนใจเดี๋ยววันหลังผมจะได้ไลฟ์แบบตอนตกปลาให้ดู หรือใครอยากรู้เรื่องเรืออยากซื้อเรือนี้นะ เดี๋ยวจะพา มาดู วันหลังเราต้องมีสักลำแน่เลย สวัสดีนะครับพี่สมยศ ผมว่าจะออกเรือสักลำ จะพาคนงามที่คิดจะแต่ง ลอยล่องลำนาวา ให้ปลาอิจฉาเวลาคลื่นแรงอยู่ นายกบางแสนจะซื้อเรือส่วนตัว <laughs> สวัสดีรอบเย็นนะครับคุณแอมมารี เฮ้ต้องมีคนพามาเลี้ยงด้วยเหรอน้องโน้ตเออ แล้วก็มาดูเรือนะเห็นไหมมีเรือหลายรูปแบบหลายลำเนี่ยอย่างเช่นนี้ ของเราคงได้ท้องแบนเรืออีโปงเล็กๆศิลามารีนนะครับผมก็ ก่อนไปอ่างศิลาอยู่ไกลจากแถวบ้านเราประมาณสองกิโลเมตรกว่าตอนแรกว่าจะปั่นจักรยานมาแต่ว่าเดี๋ยวมันจะค่ำไปหน่อย พี่เขากำลังทำ เนี่ยเห็นไหม มีเรือหลากหลายรูปแบบเลย สวัสดีนะครับผม ถึงว่าออกมาไลฟ์ไกลเลยนั่นนะสิ แล้วต่อไปเราอาจจะได้นั่งเรือไปไลฟ์กลางท้องทะเลนะครับจะได้เห็นพี่เขาบอกว่าโอ้โหมันมีน้ำแบบใสมากเลยแถวเกาะอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะพี่แกเล่าให้ฟัง ดูดิเรือ เราต้องได้สักลำหรือว่าแค่ลำนี้ก็พอแล้วมั้ง เป็นแบบสกูตเตอร์เจ็ตสกีอย่างเงี้ยหรอ หรือว่า แค่นี้ก็พอ นะ เออ อ่ะ sila marine นะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าเดี๋ยวจะพาไป ดูต่ออยู่บางแสนค่ะ เราก็ มาอยู่บางแสนแต่ว่า ยังไม่ได้ไปอยู่แถวชายหาดนะจะพามาดูเรือก่อนนะเห็นปลาไหม อืม อยู่บางแสนก็ ตอนเย็นเดี๋ยวก็ เดี๋ยว เดี๋ยวจะซื้อเรือสักลำนะไปออกพาไปล่องเรือนี่เห็นไหมเรือลำใหญ่แบบนี้ เอาลำไหนดี ดู ยังกับไททานิกเลยนะ อืม อ่ะ เดี๋ยวถ้าเขามีทริปไปตกปลาเดี๋ยวจะติดเรือเข้าไป เดี๋ยวพาไปดูกลางท้องทะเลเออ เหมือนเราจะซื้อเรือเลยมั้ย อืม <coughs> เหมือนเราจะซื้อเรือเราอยู่ตรงนี้เองตรงข้างๆมุกประมง นี่เขาเปิดร้านกาแฟอยู่ตรงนี้จะเป็นร้านกาแฟเล็กๆอ่าใครที่อยากแบบ มานั่งกินแถวอ่างศิลาแล้ว ก็แวะมากินกาแฟตรงนี้ได้แต่ตรงนี้เป็น soft opening อยู่ยังไม่ได้เปิดแบบเป็นทางการ เห็นไหมตรงนี้มีที่จอดรถดีกว่าโซนแถวแถวอ่างศิลาแถวนั้นหาที่จอดรถยากอันนี้มันเป็นทางผ่านระหว่างที่จะไปนู่นบางแสนใช่ไหม แล้วไปนี่เป็นอ่างศิลา ก็ถ้ามาตรงนี้ก็คือเป็นจุดเชื่อมต่อ ระหว่างทางมาแวะ กิน Little Pearl Cafe อยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็จะดูบริเรือต่างๆนานาเห็นไหม รับฝากเรือซ่อมบำรุงเรือ ใช้ชื่อลุงวูดกินฟรีไหมคะ <laughs> อาจจะโดนเรียกเก็บตังค์เพิ่มเออโห คุณนิดที่หายไปนาน นุดนิดกลับมาอีกแล้วนะครับผมยังกับคู่หูดูโอลิฟกับออย อ่ะตรงนี้เรามาทิ้งท้ายกันตรงนี้นะครับผมสำหรับบริการของศิลามารีนนะมีอะไรบ้างรับฝากเรือซ่อมเรือบำรุงเรือทำทะเบียนเรือนะฮะต่อภาษีประจำปีเรือทุกประเภทนะใครมีเรืออยากมีเรือส่วนตัวนะฮะหรือว่า อยากจะตกปลาบริการ เช่าเรือตกปลาด้วยนะฮะสปีดโบ๊ทเช้าเย็นไปกลับนี่เห็นไหม สวัสดีครับคุณจอแดนแซวไปเรื่อยเหรอบรรยากาศเหมือนเมืองนอกอันแน่นอน นะฮะเพราะว่า ไลฟ์สไตล์ของผมก็จะประมาณนี้นะครับผมแบบแบบประมาณว่า <laughs> ร้านกาแฟอะไรเงี้ยฮะเรียบหรู มานั่งกินผมว่า กินกาแฟแลดูเรืออะไรเงี้ยนะเห็นไหม ผมว่าเออจริงๆมันต้องมี outdoor หน่อยไหมเข้าไปข้างในแล้วมี outdoor บางคนอยากนั่งดูเรือด้วยนะ ต้องมี outdoor สักมุมหนึ่งอะผมว่า อาจจะเป็นศาลานะทำเป็นศาลาไม่ต้องจอดรถเยอะเท่าไหร่หรอก มี outdoor มาเพื่อที่จะมาทัศนาแลดูเรือมันก็ดูเท่ไม่หยอกนะ เห็นไหม ในร้านของพี่เขาอยู่ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นมันดูมันดูปิดเกินไปผมว่า จอดรถเสร็จแล้วเราว่าน่าจะมีส่วน outdoor อีกอีกนิดนึงเพื่อที่จะมาดูเรือได้ด้วยอย่างเงี้ย แต่เรือมันจะมีเรือลูกค้าด้วยนะเรือลูกค้าเขามารับฝาก ตรงนี้แถวไหนอ่างศิลานะครับผมก่อนที่จะไป อนุอ่างศิลา แล้วก็ฝั่งนี้จะไปบางแสนข้างหน้ารถเราตรงไปจะไปถึงบางแสนเลยแยกไฟแดงก็จะไปบางแสน หาดบางแสนปลายหาดบางแสน ห่างจากหาดบางแสนประมาณ สองจุดหนึ่ง กิโลเมตร อันนี้จะเป็นศิลามารีนเขารับฝากเรือซ่อมเรือบำรุงเรือ มีบ้านเป็นบ้านคอนเทนเนอร์แบบนี้ด้วย ฉะนั้นตอนนี้เราก็ bye bye กันไปก่อนแล้วกัน นะฮะกับบรรยากาศที่ อยู่ใกล้ๆเรือ หลายขนาดเดี๋ยวผมจะ คงต้องมีสักลำหนึ่งนะ แต่ก็รอทุก รอทุกๆงวดนะฮะ เผื่องวดไหนก็จะ ถูกสามสิบล้านก็จะได้ซื้อบ้าง อย่างน้อยก็สักลำลำข้างหน้าเรานี้ก็ได้นะ เอาขนาดนี้ก็พออันนั้นมันรู้สึกใหญ่ไป เห็นไหมประมาณนี้ เออเหมาะกับเราดีหรือไม่ก็ประมาณนี้อะ หรือไม่ก็เริ่มต้นที่นี่ก่อนนี่แบบเจ็ตสกีนี่ผมว่า นะ โอเค วันนี้ไปก่อนนะครับผม พรุ่งนี้ว่ากันใหม่ที่หาด เดี๋ยวเราคงได้ลงเรือไป ดู กลางทะเล กับพี่ๆศิลามารีนนะครับผม วันนี้ไปละบ๊ายบาย